ครับ ซื้อปลาแดงมา ไซส์กำลังกินเลยโลร้อยเดี๋ยว ทอดราดพริก อืม ทอดราดพริก เอาแค่นี้ก่อน ทอดให้แบบ ต้องใช้ไฟแรงหน่อยเพราะปลามตัวเล็กผมทอดแล้วมันกรอบนอกนุ่มใน ฝีมืออยู่แล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป พอละ ทอดแล้วเนี่ย โอ้จริงๆนี่กินกับพริกน้ำปลานะ อร่อยแล้วเนี่ย แต่เมนูเรามันทอดราดพริก เดี๋ยววางตรงนี้ให้ดู ติดเตา ใส่น้ำมัน คือเรามันเป็นปลาทอดนะ ทีนี้เวลาเราผัดพริกพวกนี้ เราก็ต้องผัดพริกให้มันแบบแห้งๆหน่อยไม่ใส่น้ำนะ เพื่อที่จะ เพื่อที่เขาจะได้ นี่ ดี ขาดไม่ได้เลยกะปิ ผัดไปกับพริกแกง ผัดให้เขาหอมนะระวังไหม้นะระวังไหม้ แต่ต้องหอม ต้องหอมก่อน อ่าหอมเปิดไฟแรง ใส่น้ำนิดนึง อ่าใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำผัดให้หอม เห็นไหมเนื้อเนื้อเนื้อเข้ามาเนี่ยเวลาเราพอมันได้ที่อ่ะมันเนื้อมันจะเนียนๆเห็นไหม ฟูฟู เนี่ยแล้วเริ่มจามแล้วเนี่ยแปลว่าใช้ได้แล้ว คอนเซ็ปต์อาหารไทยช้อนหนึ่ง แหมนิดนึงนะปลาเยอะ แกงเยอะ นิดนึงอ่ะ ใช้ไฟอ่อนหน่อย เดี๋ยวมันจะไหม้แล้วก่อน พลาดไม่ได้เลยชูรส ตึ๊บตึ๊บ อ่าผงปรุงรสนิดนึงนิดนึงเพราะระวังเค็มนะ เนี่ยไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้มากกว่าเนี่ยเนี่ยน้ำปลาเนี่ย ไฟแรงนะเราราดไปขอบกระทะนิดนึง พอมีกลิ่น อ่า มั่นใจว่าทุกอย่างละลายดีนะ กระชายไม่ต้องเยอะ หน่อยเอง ใบมะกรูดนี่เยอะๆโอ้โหชอบส่วนตัวเลยนะ คนอื่นไม่จำเป็นต้องใส่เยอะอย่างนี้นะ นี่พริกพริกเหลือง เพื่อสร้างสีสันหน่อย ถามว่าทำไมของเราต้องข้นอย่างนี้รู้ป่ะ รู้ป่ะทำไมของเราต้องข้นอย่างนี้รู้ป่ะ เพราะว่าเราปลาเรากรอบไง ถ้าเราไม่ข้นอย่างเงี้ย ปลาเรากรอบไงถ้าปลาเราไม่เราไม่ข้นอย่างเงี้ยนะ มันก็จะทำให้ปลาถ้าเราน้ำเยอะเนี่ยปลามันก็จะเละไง เวลาไปกินราดพริกที่อื่นนะ พริกแกงเขาจะน้อยหน่อยนะ แต่ของเรามันถึงพริกถึงขิงนะ โบราณ อืม เป็นไง นี่ เดอะเบสครับผม ปลา เนี่ยปลาแดงทอดราดพริก เมนูเด็ดเลย อืมเนี่ย บางคนนะนะ มองข้ามไงเพราะอะไรว่า ปลาแดงเนี่ย มันมีกลิ่นเฉพาะไงมันจะคาวๆแต่ผมว่าถ้าทำดีๆนะ มันอร่อยครับมันอร่อย อันนี้ ปลาแดงทอดราดพริก อืม อร่อยจริง เดี๋ยวเบ้ครับผม